รักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นคือวาฬที่เกยตื้นน้ำตาย
รักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เกยตื้นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ใครอยากต่อต่อเลยเด้อ ไม่บังคับ
รักก็คือรัก หลงก็คือหลง หากถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นคือวาฬที่เกยตื้นน้ำมาใจสลายแหลกลงไปในทะเล
นี่เสียงผมจริงหรือเปล่าเนี่ย
รักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เกยตื้นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ก็เสียงคนหล่ออ่ะนะ